ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เยาวราชหวานเวอร์ โมเมนต์น่ารัก นาย ใบเฟิร์น ควงคู่เที่ยวเยาวราช ทำแฟนคลับฟินทั้งโซเชียล โมเมนต์น่ารัก นายณภัทร ใบเฟิร์นพิมชนก ควงคู่กันเที่ยว เยาวราช ทำแฟนคลับ ฟินจิกหมอนขาดกันทั้งโซเชียล และล่าสุดมีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้แฟนคลับได้เห็น เมื่อโลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิป ขณะที่นายใบเฟิร์นไปเดินถนนเยาวราชด้วยกันสองคน ซึ่งในคลิปจะเห็นว่าทั้งคู่ก็ทำตัวปกติใช้ชีวิตแบบคนทั่วไป ไม่ได้ทำตัวหลบๆซ่อนๆ เรียกว่าเป็นภาพที่น่ารัก ทำเอาเหล่ากองเชียร์นั้นเขินกันทั้งโซเชียลเลยทีเดียว หลังจากคลิปดังกล่าวเผยแพร่ออกไป ได้มีแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อาทิ ดูหลายรอบมากเลย ใจฟูจัง ขอบคุณเจ้าของคลิปมากๆเลยค่ะ เห็นแบบนี้รู้เลย เขารักกันมานานแล้ว เปิดใจ เลยเปิดตัว มันดีต่อใจ คนเชียร์อย่างฉัน เหมือนตัวเอง โดนจีบเอง สิ้นสุดทางเพื่อนไปแล้ว ตอนนี้กำลังเริ่มทางใหม่ กำลังเรียนรู้ทางใหม่ ค่อยๆจูงมือกันไปนะลูก เป็นต้น ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ